นะครับไปเล่นที่ส่วนราชการในอำเภอพนมนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชมีการเสริมความปลอดภัยให้หมู่บ้านนะครับจัดฝึกอบรมศักยภาพการทำงานของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านครับ โดยว่าที่ร้อยตรีสรายุทธเจียนมัดนะครับนายอำเภอพระพรหมเป็นประธานเปิดการอบรมเพิ่มประสิทธิภาพศักยภาพการทำงานของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบณศาลาประชาคมอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีหัวหน้าส่วนราชการปลัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมนะครับ
ค่ะในการฝึกอบรมครั้งนี้ค่ะมีผู้เข้าร่วมจาก 40 หมู่บ้านค่ะรวมทั้งเพศก็240 คนก็มีกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านประชาชนจิตอาสาค่ะเป็นผู้เข้ารับการฝึกอบรมระยะเวลาในการฝึกอบรม2 วัน 3 คืนค่ะเพื่อให้ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านในพื้นที่เนี่ยมีประสิทธิภาพกันมากยิ่งขึ้นโดยในอำเภอพระพรหมธันวาพนีค่ะว่าปัจจุบันนี้สังคมของเรานะคะมีความเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมากค่ะมีปัญหาที่เกิดขึ้นจากผลของยาเสพติดทำให้อำเภอพระพรหมรวมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านหน่วยงานต่างๆค่ะก็ได้ฝึกอบรมชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรบนี่แหละค่ะเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนการทำงานตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยโดยเฉพาะในด้านของการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่รวมไปถึงป้องกันปัญหาอาชญากรรมต่างๆแล้วก็ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกทางหนึ่งกันนะคะอันนี้เป็นกำลังสำคัญนะใกล้ชิดชาวบ้านมากที่สุดเลยค่ะพี่เบาเกลี้ยง
อืม อืม ครับ